แหวสมเบิงบรรยากาศน้ำเซจำพรพี่น้องแหวเบิงเขานาแซงน้อยังพี่น้องเลยเขากำลังผอดห่วงอีกทีทานนิสองแถวแถวแคมทางเลยกับแถวในน้อยยังเมืองจำพรนบน่ เคยมีอดีตความหลังบงังดีในจิตเมือเ่อยาสบายดีพี่น้องบทสุภูสุพน้องสอนนี่บาสอนยังอยู่ที่บ้านตาแลว้วเมืองจำพรแขวงสอนนาเขตคลิปนี้ที่พาพี่น้องเฮาขีา่รถเลาะสมวิวชิวทัทาาศนธรรมชาติสองข้างทาง,างจากตาแล้วไปหา เมืองจำพรรัวไปหาแกงกอกแล้วก่อนจะกายามเศร้าตอนนี้อากาศเย็นระยะทางจากบ้านตาเลว้วหาแกงกอกประมาณ7กิโลเมตร ีรโจชาก,กับประมาณ1ินาที่แหละว่าบัวไก่ธรรมศาสตรงาม <im itation> บรรยากาศดีพี่น้องไหมบริเวณนี่ยามฝนนี่น้ำจะท่วมแถวเนี่ยน้ำเซจำพรจะไหลมาท่วมทมดแถวเลยหลับตายงงปัน ยังบอกเคยลืมทุกวันคืนยังคิดฮอดอ,อยากคืนเมื่อก่อนฝนทางบากียังลก็สามารถเทนหน้าได้ยามฝนครับปีใดฝน,น,นบุตกหลายน้ำบุท่วมสิงเทดได้บริเวณนี้พี่น้องเล้ เมื่อขา,า,าวันนี้น้องบาลกนพาพี่น้องเขาไปเลาะตลาดนัดบ้านตาแล้วเพิเป็นตลาดนัดที่ใหญ่พอสมควรแลวก็ขายอาหารธรรมชาติขายอาหารพืชบ้านอาหารท้องถิ่นาาราคากระปแหงพี่น้องไป ภาคพื้นที่ตลาดนัด่น้องเขาสามารถเข้าไปติดตามัรบชสมลิปตลาดนัดได้ที่่องสอนออนทั่วชาแนลเป็นภาษาอังกฤษเราสอนจะเน้นสายตลาดลัวก็นเน้นอาหารธรรมศาตรโดยเฉพาะผสมประสานกันไปไทยธรรมศาสตรแน่ไทยบ้านเมืองแน่เนาะ ทุกวันนคืนียา,ยามน้ำเซจำพนขึ้นทั่วหมดแถวนี้พี่น้องไมยปีกายที่บาซอนจะมาเลาะมาเที่ออนะยวเรียกนี้น้ำจะ่วเขาเพราะฉะนั้นก้เจ้าจึงให้ข <c oughs> ัวสูงๆไว้ไนะ้ากาทางก็ขึ้นอาจจะคูนสูงๆไว้ก่อนพยานน้ำท่วมทาง หัวความาสูงพี่น้องเลยประมาณสามซีหัวอะไรแน่แกงกอบพาอะแล้วทข้างหน้าก็แม่นทัวเราจะคูนสูงขนาดสองผ้าคลงข้างหน้าเนี่ยเป็นผ้าเนาะไหม ไม่ไพ่ยาฝนใซามสกินพี่น้องเลยตัวบ้านเฮายังอุดมสมบูรณ์ลายยุยังสามารถหาอยู่หาก,กินตามธรรมชาติได้ ไม้ทางนั้นเลยนะสองภาคาพี่น้องทางหน้าเนี่เป็นขัวเล็กพี่น้องสามารถพับน้ำหนักได้แต่แปดต้นหรือว่าแปดตันเทานั้านน้ะถ้าว่ารถคันใดน้ำหนักเกินกว่าน,นี้อาเช่ให้ขัวนี้หักได้คือดังเป็นข่าวที่ข้าลงเฟซบุ๊กผ่านมาแบะ าทางยังเป็นปา่าหนอไม้ทางด้านเลยยามนี้กับพ่อจะกินอยู่เนาะหนอไม้มันจะโลายจะเป็นแหนงของมันข้างหน้าสองภาคท่าข้างหน้าพี่น้องที่ต้นตาลเป็นสัญ,ญลักษณ์ของเมืองจบับพรตะกายุอีกข้างหน้าผลกระสิเมตต้นตาล เยี่ยมทับลาบอยู่รู่ยร่ายไปร่ายมาทางเส้นนี้กันจะพากันถ่ายหุกมากันเซลฟี่ต้นตานรอเรือต้นตานลายนี่สู่เมืองไซผู้ทองยังบบฮันได้เนาะแล้วเมื่อจำพรกันไล่ขึ้นกันยอนงไซผู้ทองอยู่ไลยกว่า ต้นตาลเป็นสัญ,ญาลักษณ์เลยเนาะพี่น้องสาวบ้านเขาพคนกำลังไปให้ไปหน้าเนาะโดยใส่รถไถยเป็นภาหนะกระดูเห็ดหน้ากระใสไถหน้ากระดูเห็ดสวนกระใสไถสวนเห็ดไดรสารผ้าย่าง คนเข้าคนเครื่องคนคองก็ได้พี่น้องเลยรถไถมาแวสมเบิงบรรยากาศน้ำเซจำพรพี่น้องเซจำพรเปียบดังเป็นสายเลือกพงพี่น้องสามเมืองจำพรเฮาเนาะ วันนี้น้ำมันจะเป็นวังน้ำอ่าสลายน,น้อยนึงที่จริงน้ำกันก็เริ่มแห้งเลยแต่ว่ามันเป็นวังแต่ฟังเมืองนั้นเขาเจ้าก็จะปลูกน่าจะปลูกว่าปลูกมันหรือว่าปลูกอะไรบนแน่ใจนะ ปูพืชพักะไรพี่น้องเนาะบรรยากาศดีขนาดน,นี่เป็นคันใดเขาจะเอาลงไปน้ำเซียมพรแต่บริเวณบาวสอนอยู่ตอนนี้หาหนาครใครสอนหรือว่าหาเทศบาลแขวงสวรรค์เขต 58ิกิโลเมตรพี่น้องเลยต,ตัวโบกายกพ่อปันไายอนนทางกับไปบ้านสะดวกปเป็นเพชนาแซงพี่น้องเลยทอดต้นตาแล้วพี่น้องเป็นสัญ,ญลักษณ์ทอ้องเวียงสะพรอไปแล้วนอบอลนี่ผูใดดจนทางไปมาตามเส้นทางนี้ก็ต้องได้แว่ทายรูงามีหลีอไร ต้นตานหลายสิบต้นเรียนอยู่ทางเบื้องขวามือระยะนี้ก็เป็นฤะดูมากตานพาซอนไปทางเมืองไส้ผู้ทองไปทางตลาดดงในมักการลายขนาดพระเจ้าว่าขายตามเข็มทางนะพี่น้องเลย ต้นตาลมี่ซองแถวนะแถวแถมทางเลยกับแถวในน้อยนึงไผักผักพี่น้องปักทางเบื้องซ้ายมือกับสิบมีพงหน้าแซงเข้าคือว่าเข้าถอด่วงแล้วพี่น้องไยไวขนาด านี่น่าจะมีอายุหลายสิบปีแล้วพี่น้องตามเบิเบร์เลยบารุณและสี่ห้าสิบปีเนี่ยมีทงนาแซงพร้อมอตาสะออนพี่น้องเข้าอ,อกนาแซงกำลังถอดห่วงไกลสิริเกียวละ สอนเบาสอนมากก็บเบารัดขาเจ้ากกำลังดับหน้าแซงอยู่มาจอดนี้เข่าถอดห่วงแล้วเบาลัดคนเดินทางเป็นมูหักมูแข้ง แหวเบิ่งเขา่านาแซงนา่นังพี่น้องกันขอกำลังถอดห่วงอีรีงามขนาดอีกประมาณเดือนหนึ่งได้เกี่ยวแล้วนะ บรรยากาศคือระดูฝนเลยเนาะทงไห้ท้องน้าเป็นสีเขียวขาเจ้าใซ้น้ำเซจำพรขค้นมาดูดน้ำาคึืนมาพี่น้องอเดินทางก็ไปหากินข้าวกันบาเลย ขอนจะกินข้าวเช้าเถอะพี่โนโอ้องไอ้หัวควายกำลังออกจากออกจากแรงจะหาเลนมนญ้า บริเวณนี้จะเป็นบ้านแก้งกอกแล้วพี่น้องเลยอยู่ฝากเซเบื้องฝั่งเบื้องนี้เนาะ อดเทศบาลพี่น้องข้างหน้ามีขัวขัวข้ามน้ำเซจำพรเป็นขัวเข้าเนาะเป็นขัวเล็กเวลาลรถแล่นมาีม่เสียงลองนั้นนี่ขัวเล็กทอแล้วพี่น้องเทศบาลเมืองจำพรแองสวรรณเขต ยยว่าใหญ่ผู้ชมพวะเนาะเมืองจำพรเทศบาลกบบแม่นวันแกงกอกนี่วันแกงกอกตรงแกงกอกทงแกงกอกเหนือเสนอพี่น้องถ่ายนคลิปภาพบรรยากาศมาสอดพาพี่น้องที่รถเลาะกินล้มส้มวิวมาได้หมดแหลตะตาแล้วเนาะจนพรดโตเมืองจำพรภาเบิ่งบรรยากาศ,าศาเล็กๆน้อยๆเนาะ รับชิปนี่มาหานี้ขอจบชิปไว้สำนีก่อนเนาะโอกาสหน้าพบกันใหม่พี่ร้องลยสบายพี่